วง สิ้นสุดสงครามประกาศอิสรภาพของ
ใส่ไปเกือบเต็มแก้วช็อตนะครับ ตาม
และพูดว่า พัวคิวบา สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำค็อกเทล ที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศคิวบานะครับ ค็อกเทลตัวนี้เกิดในปีค.ศ. 1900 ในช่วง สิ้นสุดสงครามประกาศอิสรภาพของ คิวบา หรือสงครามระหว่างอเมริกากับสเปนครับ ซึ่งอเมริกากับคิวบาอยู่ฝั่งเดียวกัน คราวนี้ครับ ทหารอเมริกาครับได้นำ โคคาโคล่าครับเข้ามา ในประเทศคิวบาเป็นครั้งแรก และในประเทศคิวบามีรัมครับ ทหารอเมริกาครับ ได้นำโคลา ผสมกับรัม ของชาวคิวบาและบีบมะนาวลงไป จนกลายเป็นค็อกเทลที่โด่งดังมาจนทุกวันนี้ที่มีชื่อว่า CubaLibre ครับ ส่วนผสมมี3อย่างครับ มีรัม มีโคลา มีมะนาว เรามาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นแรก <coughs> ใส่น้ำแข็งก่อนครับ แก้วยาวนะครับ ใส่น้ำแข็งลงไป รัม1ส่วนครับ ใส่ไปเกือบเต็มแก้วช็อตนะครับ รัม1ส่วน ตามด้วยโคลา ประมาณ3ส่วนนะครับ ตามด้วย บีบมะนาวลงไป2ซี่ครับ มา2ซี่ นี้เราโยนลงไปเลยก็ได้ครับ จากนั้นก็คนนะครับ คนให้เข้ากันนิดนึง
ตกแต่งด้วย มะนาว ตอนที่ทหารอเมริกัน ได้ ชงเหล้า แก้วนี้เสร็จแล้วทหารอเมริกันได้ชูแก้วขึ้นมา และพูดว่า Pura CubaLibre ซึ่งแปลว่าแด่อิสรภาพของคิวบา จึงเป็นที่มาของชื่อค็อกเทลนี้ครับ CubaLibre ครับผม เรามาลองดื่มกันครับ CubaLibre ลองมาทำกันดูครับ บ๊ายบาย